สวัสดีครับวันนี้นะครับผมโมไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมที่เดิมนะครับท่านผู้ชมเรามาอยู่ที่สวนของคุณชาร์ปนะฮะซึ่งเจ้านี้นะครับปลูกฮวงหัวลี่มาเนี่ยประมาณพันกว่าต้นนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับแต่ว่าก็ประสบปัญหาเรื่องของการดูแลนะครับการปลูกเนี่ยตอนนี้อายุแค่เพียง3
ค่ะ
ปีเท่านั้น
3 ปีค่ะ
3 ปีเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ต้น3 ปีเนี่ยเรามาดูกันว่าที่กำแพงแสนนครปฐมเนี่ยมันจะเข้าแก่นหรือยังเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆสวนเนี่ย3 ปีก็เพิ่งเข้าแก่นนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราลองดูสวนนี้ดูอะ อะไรของมึง นี่ ไอตอนซ้อมกับตอนเอาจริงมันไม่เหมือนกัน เนี่ย
นั่นไง
โอ้ยแก่น ท่านผู้ชมครับนี่แก่นเยอะมากเลยนะเนี่ยดูนะครับ อันนี้คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่อายุแค่3 ปีนะฮะท่านผู้ชมสวนนี้ของคุณชาร์ปที่กำแพงแสนนครปฐมนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ชัดเจนนะครับว่ามีแก่นนะท่านผู้ชมถ้าไม่มีแก่นเนี่ยมันจะขาวแบบนี้ท่านผู้ชมนี่ ส่วนนี้นะคือไม่ใช่แก่นไม้นะกระพี้ไม้ตัวนี้คือกระพี้ไม้แต่ไอ้ตรงสีเข้มๆเนี่ยคือแก่นไม้นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยนะครับว่าตรงนี้เป็นแก่นไม้แน่นอนแต่ปัญหาของสวนคุณชาร์ปเนี่ยก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งท่านผู้ชมซึ่งเขาปล่อยตามธรรมชาติเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
ดำไม้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดามแล้วก็อันนี้คือแต่งไปรอบนึงแล้วนะเมื่อตุลาก่อนหน้านี้มันเยอะกว่านี้อีก
แต่งไปรอบ เยอะกว่านี้อีกก็ฝากคุณชาร์ปนะครับว่าเนี่ยหงมู่ไทยแลนด์นะครับเรามาดูแลนะครับท่านผู้ปลูกนะที่ปลูกกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยซึ่งขึ้นทะเบียนแน่นอนทุกต้นอันนี้เป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับปลูกแล้วส่งออกได้จริงสวนนี้ก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆท่านผู้ชม3
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปีได้ขนาดนี้เนี่ยถามว่าลำต้นมันใหญ่ไหมใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมนี่
จริงๆจริงๆเราจริงๆเราต้องแต่งแบบไม่เสียดายเนาะ
ท่านผู้ชม ใช่ต้องแต่งตั้งแต่แรกนะครับท่านผู้ชมตัดกิ่งนี้ต้องตัดทิ้งเลยเนี่ยแล้วก็เอาลำที่มันสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดไว้ลำเดียวนะครับแล้วมันจะใหญ่แบบข้างล่างเลยนะตัดตรงนี้ตัดชิดเลยตัดตัวนี้ขึ้นมา
อย่างมันต้นนี้อะค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
แล้วก็จะเอากิ่งไหนนะครับเป็นหลักก็เอาไว้กิ่งหนึ่งนะครับกิ่งนี้ก็ได้ที่มันตรงที่สุดตรงกลางนะครับที่เหลือก็ตัดทิ้งเลยไม่ต้องไปซีเรียส
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียดายประมาณปีหนึ่งผ่านไปท่านผู้ชมมันจะตรงแล้วก็สวยงามเป็นแบบไม่ได้ตรงแบบไม้บรรทัดท่านผู้ชมแต่ว่าตรงแบบดูลักษณะเชฟมันจะสวยงามขึ้นนะฮะกลายเป็นไม้ธรรมดาปกติแต่ถามว่า
ค่ะ
แบบนี้ในประเทศจีนประเทศเวียดนามมีไหมมีที่เขาไม่ได้แต่งเลยแบบนี้ก็มีเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยท่านผู้ชมสุดท้ายมามันจะเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นอะไรหน่อยไม่เป็นไรขออย่างเดียวว่าข้างในให้แก่นสวยและแก่นใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแก่นสวยและแก่นใหญ่เนี่ยเขารับซื้อชั่งเป็นกิโล กิโลกรัมละ500ถึง 5,000 บาทท่านผู้ชมนี่เลยไม้ที่อยู่กับคุณใหญ่นะครับนี่แหละคือแก่นไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชมไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วกำลังจะเป็นไม้เศรษฐกิจหลักของประเทศไทยท่านผู้ชมไม้เศรษฐกิจที่สำคัญสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือนักธุรกิจเนี่ยขนาดนักธุรกิจเขายังปลูกท่านผู้ชมนี่พันกว่าต้นนะท่านผู้ชมดูพันกว่าต้นอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างในพื้นที่10
ค่ะ
กว่าไร่นะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับโตแน่นอนโตแล้วถามว่าขายได้ไหมขายได้แน่นอน 100% เลยท่อนแค่นี้500 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่ราคาประกันขั้นต่ำกิโลกรัมละ500
ค่ะ
บาทนี่1 กิโลกรัมต้นหนึ่งนี่ 20-40 กิโลนะครับต่อต้นหนึ่งในเวลาแค่10 ปี
โอ้ยนี่ไงต้นนั้น
10ปีสามารถขุดขายได้จริง
ต้นนั้น
อันนั้นสวยครับแต่เราข้ามคลองไม่ได้
<laughs> หัวข้ามของไม่ได้
ท่านผู้ชม ก็เอาฝั่งนี้แล้วกันนะมองดูเอาแล้วกันนะฝั่งนู้นสวยท่านผู้ชมเราเข้ามาผิดคลอง ตรงนี้ที่ไม่สวยไม่ใช่อะไรนะเราแต่งกิ่งคุณชาร์ปฝากแต่งกิ่งนิดนึงนะครับแต่งกิ่งนี่คืออย่าไปเสียดายเลย เอากิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดเป็นลำต้นลำต้นหนึ่งนะครับที่เหลือแล้วก็ตัดไปเลยนะตัดให้โกนไปเลยเหลือต้นเดียว
ค่ะค่ะ
สุดท้ายมาภายในเวลาปีเดียวรากเขาโตลำต้นโตอยู่แล้วตรงนี้จะขยายเยอะมากเลยเพราะมันเหลือต้นเดียวไงมันไม่ต้องมีอาหารไปเลี้ยงต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้นหลายๆต้นท่านผู้ชม อันนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับฝากไว้ตอนนี้ที่ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ไม้ฮวงหัวลี่สร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่นี่นะครับเข้าแก่นแน่นอนเมื่อกี้ไม้3 ปีเข้าแก่นไม้5 ปีก็ต้องเข้าแก่นแน่นอนไม้10 ปีขุดขายได้จริงแน่นอน 100% คุณใหญ่ใครสนใจโครงการ1ไร่1ล้านทำยังไงครับ
ค่ะ โครงการ1ไร่1ล้านนะคะเราเน้นระยะปลูกนิดนึง4 คูณ 4 1ไร่นะคะ100ต้น ที่เราเรียก1ไร่1ล้านค่ะ ต้นกล้านะคะสามารถติดต่อได้ที่ทางหงมู่ทุกๆศูนย์นะคะเราดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งขุดขายไม้ทุกอย่างค่าใช้จ่ายเนี้ยค่ะหงมู่เนาะออกเยี่ยมลูกค้าแบบนี้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายติดต่อได้ที่ 086-078-2120 ได้ค่ะ
เบอร์ไหนก็ได้ท่านผู้ชมขอให้เป็นทีมงานของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเรายังดูแลเกษตรกรเช่นเดียว
ค่ะ ค่ะ
กับที่เปิดบริษัทใหม่ๆจนถึงตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รอขายไม้ท่านผู้ชมตอนนี้เราส่งออกไปเนี่ย2 รอบ
ค่ะ
ส่งออกไปยังประเทศเวียดนาม2 รอบรอบที่3จะส่งออกเมื่อไหร่ฮะ
รอบที่3น้องเฟิร์สกำลังดำเนินการเร็วๆนี้แหละค่ะค่ะ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้เจอกันกับเฟิร์สเฟิร์สส้มๆนะฮะอยู่ที่
ค่ะ
ภาคใต้ส่งออกไปเรียบร้อยนะครับประเทศเวียดนามแล้วก็รอบที่3ก็ส่งไปประเทศเวียดนามเช่นเดียวกันนะบริษัทหงมู่เวียดนามรอซื้อท่านผู้ชมอยู่มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ซื้อพรุ่งนี้ขออย่างเดียวให้ลงมือปลูกสักทีนะครับให้ลงมือปลูกสักทีสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนกำแพงแสนนครปฐมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ